และตอนนี้เราก็ยกขึ้นประจำการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือตัดต่อเพลากลางนะฮะเพราะว่าเราใช้เฟือง L นะครับเราต้องตัดต่อเพลากลางแต่ทีเนี้ยเพลากลางเนี่ยผมไม่ได้ใช้เส้นของเขานะเดี๋ยวผมจะ ซื้อเส้นใหม่มา เพราะว่า จากตัวเพลากลางเดิมเนี่ยนะครับมันยาวไปนิดนึงเราต้องตัดให้สั้นแล้วก็หน้าแปลนตัวนั้นเราต้องใช้ยอยของตัว L เอามาใส่นะครับเราจะใช้ยอย L ยอย L ชนกับเฟือง L นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เดี๋ยวเชื่อมกับเพลากลางเราใหม่นะฮะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอน การติดตั้งสายเบรกมือเข้าที่เดิมนะครับ เข้าจุดนี้เลยนี่ นี่แน่แน่แน่มีเบรกมือด้วยครับ เบรกมือครบนะฮะ จานเบรก all new นะครับเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ใส่บิ๊กเอ็มโช้คเป็น อามาด้าแกน16 มิลโหย บึกบึนมากนะครับนี่กระทะอยู่นี่ อ่ะให้ดูครับ ไฉไลอ่ะบอกเลยว่าไฉไลใช้แหนบ16 มิลข้างละ4แผ่นนะครับเราไม่ได้ทำทรงย่อนะเราก็จะใช้เป็นทรง standard ของเขาเลยแล้วก็ ใส่แหนบ2งอเข้าไปด้วยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้หูแหนบขาดหรือว่าช่วยรับน้ำหนักได้ในระดับหนึ่งนะฮะคือทำให้ครบชุดทำให้ดูว่า เผื่อเพื่อนๆคนไหนมี นิสสันบิ๊กเอ็มนะครับก็ลองมาดูเอาเป็นตัวอย่างแป้นรองแหนบแบบมีสกีนะครับช่วยรองรับป้องกันไม่ให้สแลกขาดได้ เสื้อเพลาหนาใหญ่ดามให้เรียบร้อย ด้านในยัดแป๊บยาวเลยครับแข็งแน่นอนครับ 4-5 ตันไม่น่าจะหักนะฮะ ที่น่ากลัวว่าจะหักก็คือคัสซีครับ <laughs> เรื่องเพลานี่ไม่น่าจะหักนะฮะเป็นเฟืองท้ายใหญ่นะครับนะเป็นเฟืองท้าย L นะครับ ใช้แขนเพลาข้างไม่ต้องตัดต่อนะครับใช้แขนของ L เลยแขนก็ยาวประมาณ31นะครับลองหยิบแขนมาให้ดูหน่อย นี่ฮะ แหนบก็ดัดสวยๆรีดให้ตรงเหมือนเดิมนะครับแป้นรองแหนบแบบมีสกี้ นี่ครับเป็นแขน L แท้ L แท้เขาบอกมันจะคอดๆหน่อยแท้ญี่ปุ่นเขาเนี่ยนะฮะเล็กแต่เหนียวนะครับ เฟือง23ฟันก็เป็น L นะฮะ นี่แหละครับแขนเขา คือข้อดีเนี่ย ความแข็งแรงของเขาเนี่ยน่าจะมีนะครับหนึ่งคือเพลาข้างไม่ต้องตัดต่อแล้วก็ใช้ของ L ญี่ปุ่นกันไปเลย ส่วน จานเบรก 2020 นะฮะเอามาดัดแปลงแล้วก็เอาหัวดุมของ L เนี่ย เจาะน็อตใหม่นะครับเจาะน็อตใหม่ของจานเบรกนะแล้วก็ให้เข้ากับหัวดุมของ L ก็คือประยุกต์ทำเอาจานเบรกเป็น 2020 นะครับสายเบรกมือใช้ได้ตามปกตินะครับสายเบรกมือจะเข้าทางช่องนี้ เพราะว่าของ Isuzu กับของตัว Nissan Big M เนี่ยนะฮะเขาก็รูเข้าคล้ายๆกันนะครับเราก็สามารถแปลงเอาเบรกเดิมเนี่ยไปใช้งานได้ ก็สวยเลยแหละ ต้องบอกว่าสวยเลยนะฮะนี่ครับ ตอนนี้ก็วางเสร็จแล้วนะเหลือแค่ตัดต่อเพลากลางนะครับ แล้วก็ไล่แป๊บน้ำมันเบรก ตอนนี้กำลังวิ่งไปซื้อสายเบรกมืออยู่เพราะว่าเมื่อวานปั่นกันแล้วสายเบรกมือขาดกันไปเลยครับโอ้โห นี่ฮะ มาแล้วครับนู่นให้ช่างเบาไปซื้อให้มาละ ก็ น่าจะโอเคอยู่นะครับเบรกมือมีได้ตามปกติเบรกเท้าก็เป็นปั๊มตัวเดียวนะปั๊มเบรกของ All New แผงเบรกของ All New สีสันหน้าตาก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเล่นสีอะไรดีตอนนี้ก็เดี๋ยวเรา รอดูก่อนว่าเราจะเอาสีอะไรดีนะฮะ นี่ฮะ ชุดแหนบอยู่ประมาณนี้นะ ตอนนี้กำลังไล่แป๊บเบรก นี่สายเบรกมาแล้วครับ โอ้โหนิสสันนะครับก็เมื่อกี้โทรไปร้านบึงบุรีนะครับเขาก็บอกว่า สายเบรกมือเนี่ยมันจะมี3ท่อนนะครับก็คือมีท่อนหน้า แล้วท่อนหลังเป็นซ้ายท่อนหลังเป็นขวานะครับเราก็ถ้าจะให้ดีก็เอาตัวอย่างไปซื้อนะครับ เมื่อวานปั่นเพลินไปหน่อยครับสายปั่น ถ้าขาดหมดเลยครับนี่เปลี่ยนใหม่ตรงรุ่น แท้แต่ไม่แท้โรงงาน <laughs> โอเคก็เป็นโปรเจกต์เล็กๆนะครับที่อยากจะทำให้กับรถนิสสัน Big M นะครับเพื่อนๆคนไหนมีรถนิสสัน Big M แบบนี้นะครับอยากวางเพลาลอยอ่ะดูคันนี้เป็นตัวอย่างก็ได้นะครับแต่ว่าไอ้เรื่องล้อเนี่ยถามว่าเมื่อวานที่ผมถ่ายคลิปไปเนี่ยล้อมันล้นๆใช่ไหมครับ คือด้านหน้าเนี่ยผมทำล้อล้นนะครับ ด้านหลังเนี่ยคือไม่ได้เจตนาล้อล้นหรอกแต่ว่าเราสามารถ ตั้งหน้ากระทะหาได้ครับกระทะสามารถเลือกล้นกับไม่ล้นได้นะฮะเราสามารถตั้งหน้ากระทะได้นะครับ โอเคเดี๋ยวจะให้ดูกระทะคือกระทะไม่ใช่คู่นี้นะ คู่นี้ถ้าใส่ไปเนี่ยคือ <laughs> อันนี้ลูกค้าเอามาเทิร์นไว้นะครับคู่นี้นี่ถ้าใส่ไปนะทางอลังการนาซาเลยครับนะฮะดูครับ ดูออฟเขาเลยครับ <laughs> คือแต่ว่าผมอยากจะลองใส่คู่นี้ก่อนเพราะว่ามันใส่ได้นะครับ นะฮะก็เดี๋ยวดูใส่ไปปุ๊บนี่ทางอลังการนาซาเลยเพราะว่าเมื่อวานที่เราใช้กระทะคู่นี้นะครับกระทะคู่นี้เมื่อวานที่เราลองใส่เป็นกระทะคู่นี้ ก็ออกมานิดเดียวครับออกมาไม่เยอะออกมานิดหน่อยเท่านั้นเองแต่ถ้าเราใส่คู่นี้เข้าไปนี่โหดูออฟเขานี่เหลือเฟือเลยครับนะฮะน่าจะเป็นกระทะ8นิ้วครับ หรือไม่ก็8นิ้วกว่าหรือไม่ก็8นิ้วแต่ตั้งหน้าสุดๆเลยครับดูนะฮะถ้าใส่ล้อนี้ไปรับรองเลยว่าล้อนี่ออกมาครึ่งล้อแน่นอน ก็โอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้ผ่านนะครับตอนนี้เราก็เตรียมติดตั้งละ เรื่อง สายเบรกมือสายแป๊บเบรกก็เหลืออีกอย่างเดียวก็คือตัดต่อเพลากลาง เติมน้ำมันเฟืองท้ายก็แล่นแล้วครับ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับก็แข็งแรงดีนะแล้วก็แปลงใช้เบรกของ All New ด้วยซึ่ง ผมว่ามันน่าจะ น่ารักกว่าพูดง่ายๆนะครับ น่าจะน่ารักแล้วก็ไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรเยอะมากมายเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเบรก L นะครับถามว่าใส่หัวดุม L ธรรมดาได้ไหม ใส่หัวดุม L ธรรมดาได้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นหัวดุม L ธรรมดาแบบรุ่นนี้ก็ได้นะครับแล้วเราก็ใช้จานเบรกตัวนี้เอาแต่ทีเนี้ยผมว่าผมอยากได้จานเบรก All New เพราะว่ามันหาง่ายตัวนี้ก็เราก็แค่ยกแผงนี้ไปใส่ก็ได้นะครับเราเพียงแค่ ทำจานยึดเบรกด้านหลังใหม่ เราก็สามารถแปลงได้นะแปลงได้ช่างเดี๋ยวนี้เขาทำกันได้หมดแหละนะครับนะฮะ <laughs> สำหรับช่างสายแปลงเนี่ยต้องบอกว่าช่างสายแปลงเขาทำกันได้หมดนะครับ ก็เราก็เอาหัวดุมตัวนี้ไปแปลงใส่ก็ได้นะครับพูดถึงตามหลักนะแล้วมันก็มีเบรกมือด้วยเห็นไหมครับนี่ฮะ ก็ทำได้หมดแหละ พูดง่ายๆว่าถ้าใครอยากได้เป็นแบบนี้เราก็ทำได้ อยากได้เป็นแบบว่าจานเบรกใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะฮะผ้าเบรกมันจะหนาใหญ่แล้วก็ทนด้วยอย่างเงี้ยก็ได้นะครับก็แปลงเอาหัวดุมนี้ไปใส่ก็ได้นะครับ แต่อันนี้ก็คือเขาก็ เป็นเพลาลอยอีกแนวหนึ่งเป็นเพลาลอยเฟืองเดิมนะครับก็เป็นเพลาลอยอีก แนวหนึ่งแต่ถ้าเป็นเพลาลอยตัวนี้ก็คือเป็น น่าจะ L ญี่ปุ่นเขาเลย ก็น่าจะมีความแข็งแรงเหนียวทนทานเนื่องด้วยเราต้องการใช้สายเบรกมือเดิมด้วยแล้วก็ ใช้จานเบรกที่มันไม่ต้องใหญ่อะไรมากมายก็ใช้ของ All New 2020 นี่แหละครับก็เอามาใส่เลยนะครับ มันก็น่าจะดูน่ารักดี โอเคนะฝากติดตามด้วยนะครับโปรเจกต์นี้นะครับเดี๋ยวได้วิ่งได้รถแล่นเมื่อไหร่เดี๋ยวจะแบก4ตันให้ดูแล้วก็ ลองไปขับขี่กันดูว่ารถยุค 90 นั้นเวลาขับขี่4ตันแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าก็ต้องขออนุญาตนิดนึงนะ <laughs> คือเดี๋ยวทำเสร็จเนี่ยนะครับ ถ้าผมใส่ล้อนี้วิ่งนะคือล้อเนี้ยมันจะทางนะครับ ถ้าทำใส่ล้อนี้ล้อมันจะถ่างเยอะนะฮะก็เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้นะครับเดี๋ยวผม ถ่ายคลิปเนี่ยผมก็อาจจะมีการเซ็นเซอร์ป้ายทะเบียนนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวใครมาถ่ายเอาไป <laughs> ยื่นแจ้งขนส่งผมซวยเลยนะครับก็เดี๋ยวขอสงวนสิทธิ์ปิดป้ายทะเบียนให้นิดนึงนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ต้องปิดเพราะว่า ผมไม่ได้เอาไปวิ่งบนถนนนะครับก็คือการปรับแต่งเฉยๆแต่ถ้าเดี๋ยวเอาไปวิ่งบนถนนเมื่อไหร่นะครับขอปิดป้ายทะเบียนนิดนึง <laughs> โอเคนะครับก็อาจจะไม่ได้วิ่งไกลนะครับอาจจะวิ่งอยู่ตามส่งตามซอยอะไรนี่แหละนะครับก็น่ารักดีนะแผงเบรกเขา แผงเบรก All New ครับโอ้โห สุดยอดเอาละฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะได้เพลาลอยใส่นิสสันบิ๊กเอ็มนะฮะก็มาดูเป็นตัวอย่างได้นะครับ นี่ฮะมาดูเป็นตัวอย่างได้เลยของเราน่ารักมากแป้นรองแหนบแบบมีสกีอันนี้ทำให้แบบว่า คือถ้าใครอยากได้ชุดนี้เดี๋ยวผมประเมินราคาให้นะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าเอารถมาทิ้งไว้สักเดือนหนึ่งนะครับ <laughs> เอารถมาทิ้งไว้สักเดือนหนึ่งนะฮะโอ้พูดเล่นครับนะฮะเดี๋ยวผมทำนะครับเดี๋ยวผมทำเตรียมรอไว้นะครับเพราะว่าโปรเจกต์นี้คือทำไว้เผื่อรถดัมสายรถดัมนะครับเพราะว่าสายรถดัมเนี่ยเขาต้องการเฟืองใหญ่ดอกจอกใหญ่เฟืองใหญ่เป็นเฟือง L นะครับมาไล่เฟืองหาเอาแล้วก็แขนเพลาข้างไม่อยากจะได้ตัดต่อนะครับเพราะว่าเขาต้องการความแข็งแรงจากแขนเพลาข้างด้วยเราก็ใช้ของ L ทั้งดุนกันไปเลยนะครับเพลาข้างไม่ต้องตัดต่อแล้วก็เฟืองก็เป็นเฟืองของ L เรามาไล่เฟืองใหม่นะครับอยากให้มันเข้ากับรอบรถเราตรงไหนก็ไล่เฟืองเอานะเฟืองก็สามารถเปลี่ยนได้ มีรอบเร็วรอบช้านะครับ แต่คันนี้คือผมใส่11 43อยู่ตอนนี้ก็คืออาจจะเป็นเฟืองรอบเร็วนิดนึงแต่ผมไม่ได้เน้น เอาไปดันเนินดันเขาไม่ได้เน้นบรรทุกก็คือผมแค่ คือเรื่องเราซื้อมาแล้วมันมีเฟือง11 43อยู่แล้วเราก็จับยัดใส่เลยมันก็รอบมันน่าจะเร็วกว่าของเดิมนิดนึงแต่ก็น่าจะวิ่งได้ นะครับเราไม่ได้เน้นเฟืองอ่ะพูดง่ายๆเลยว่าถ้าเพื่อนๆใช้เฟือง L อย่างเงี้ยเพื่อนๆก็เปลี่ยนเฟืองใหม่ได้นะครับมันไม่ได้จำเป็นแต่ว่าโปรเจกต์ที่ผมทำให้คือผมอยากให้ดูว่า เพลาลอยเนี่ยหัวยาวน็อตใหญ่เบรก L ไม่ใช่เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่แล้วก็เป็นเบรก all new นะครับเสื้อเพลาเราดามหนาแข็งแรง
ผมเจอละ
ดูครับดามหนาแข็งแรงยัดไส้ในด้วยนะครับต้องบอกว่าเอาเหอะ ช่างเตอร์
ครับ
คัสซีจะหักก่อนหรือเพลาจะหักก่อนมาเล่นกัน
ผมว่าคันซีเนี่ย
คัสซีหักเหรอ
เอาดำหนาขนาดนี้
<laughs> โอ้โห เอาละฮะเดี๋ยวก็รู้ครับว่าคัสซีจะหักก่อนหรือว่าเพลาจะหักก่อนครับ นี่ฮะโอ้โห พอทำมาแล้วดูสีสันสวยมากครับ นี่ฮะเดี๋ยวเพลากลางส่งมาจากสุราษฎร์ธานีนะครับFC เราขายอยู่เพลากลาง ส่งมาเรียบร้อยแล้วครับ ส่งมาจากสุราษฎร์ธานี ก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะสำหรับ FC นะครับก็มี FC อู่ปาริชาติด้วยนะครับเขาบอกว่าโอ้ผมติดตามอู่ปาริชาติมาเหมือนกันนะครับไม่คิดเลยว่าจะทักทายมาขอซื้ออะไรด้วยอะไรประมาณนี้นะฮะก็ขอบคุณนะครับ โอเคเดี๋ยวเราติดตามชมนะครับฝากด้วยครับอีกไม่น่าจะนานเกินรอเดี๋ยวได้แล่นแล้วครับและจะบรรทุก4 ตันวิ่งให้ดูครับเบรกเท้าตามปกติเบรกมือมีปกติต้องมีนี่สายเบรกมือมาแล้วนะครับ <laughs> ซึ่งเมื่อวานปั่นกันสายเบรกมือขาดไปเลยโอเคไม่เป็นไรครับเพราะรถเก่านะฮะก็ต้องแต่งเติมกันไปฝากโปรเจกต์นี้ด้วยนะครับเพลาลอยนิสสันบิ๊กเอ็มครับ